เป็นภาพความประทับใจที่แอฟทักษอรสงกรานต์เตชะณรงค์พร้อมด้วยคุณปู่ไพวงษ์มาอยู่ด้วยกันอย่างพร้อมเพรียงเพื่อให้กำลังใจน้องปีใหม่ลูกสาวและก็หลานสาวคนเก่งในการเดินแฟชั่นโชว์งานนี้ทำเอาน้องปีใหม่ใจฟูรวมไปถึงแฟนๆที่ได้เห็นภาพมิตรภาพแห่งความน่ารักแบบนี้ค่ะ ส่วนบ้านของคุณพ่อชายชาตยดมกับคุณแม่วิกกี้สุนิสาก็มีเรื่องภูมิใจยิ้มแก้มปริเมื่อได้เห็นลูกชายคนโตอย่างน้องทริเทนแสดงโชว์กับเพื่อนๆในงานโรงเรียนงานนี้ทั้งคู่บอกนะคะว่าสิ่งที่ทำให้คนเป็นพ่อเป็นแม่ปลื้มใจสุดๆนั่นก็คือการได้เห็นลูกนั้นก้าวข้ามผ่านความกลัวในสิ่งที่ไม่ชอบไปได้นั่นเองค่ะ
ก็จริง ๆ แล้วเขาเป็นเด็กขี้อายแหละค่ะ แต่ก็รู้ว่าพอแบบว่าพอถึงเวลาต้องทำแล้วเพื่อนๆทำอ่ะเขาก็ทำเต็มที่อึ้งเหมือนกันว่าเขาก็มีบทที่ยาวกว่าที่คิดแล้วเขาก็พูดได้
เขาทำได้
ถ้าขอให้เขาทำอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านหรือต่อหน้าครอบครัวเขาจะไม่ทำนะขี้อายแหละแต่คิดว่าเขาน่าจะเป็นเด็กมีของ แต่เขายังไม่อยากโชว์
ตอนเด็กๆพ่อก็ขี้อาย นี่คือถือว่ากล้าแสดงออกมากแล้ว นี่เขาทำได้ก็แบบภูมิใจมาก
การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐหนุ่มอิน สารินเขาขอถือคตินี้ให้ขึ้นใจหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นซีสต์ข้างแก้มจนต้องผ่าออกทำให้การทำงานในช่วงนั้นต้องปรับเปลี่ยนไม่เท่านั้นยังถูกทักว่าเป็นเนื้อร้ายจนน้อยไปหมดเพราะอย่างนั้นในวันเกิดอายุครบ 29 ปีที่ผ่านมาหนุ่มอินเขาก็เลยขอพรเน้นหนักเรื่องของสุขภาพค่ะ
ถ้าต้องการตอนนี้ต้องการสุขภาพ เพราะว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมา ผมไปผ่าตัดซีสต์มาใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นนะผมยังไม่ดีเลยคือก็ยังแบบว่าเข้าออกโรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆอยู่ สุขภาพไม่แน่ใจเป็นอะไรก็แบบว่าค่อนข้างแบบเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยก็เนี่ยเดี๋ยวคิดว่าถ้ามีคิวก็จะเริ่มไป check up ร่างกายแบบจริงจังแล้วว่าแบบเป็นยังไงบ้างวันเกิดก็ขอแค่ให้แบบว่าทุกคนที่อยู่ด้วยกันก็ happy แล้วครับ